สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับฉัตรณรงค์เจมส์กุลชัยครับ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับขายของออนไลน์ด้วย
สวัสดีครับวันนี้นะครับแน็กจะมาบอกว่าทำไมเราถึงแพ็คช้านะครับ ทุกครั้งที่การแพ็คเนี่ยเราต้องแพ็คให้มันดีมาก เพราะว่าถ้ามันส่งไปหาลูกค้า แล้วมันแตกเนี่ย
ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันเนี่ยผมต้องใช้หน้าตานะครับในการที่จะไลฟ์สดขายของหรือว่ามีการถ่ายรูปถ่ายแบบทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับเราจะมีปัญหาในเรื่องของแก้ม เราเริ่มหย่อนคล้อยแล้วเพราะผมเนี่ยเคยทำตัดกระพุ้งแก้มออกไป 2 รอบ คราวนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แก้มตรงนี้เนี่ยคล้อยลงมาบวกกับช่วงนี้รับประทานเยอะไปนิดนึงนะครับทำให้เรามีแก้มมีไขมันตรงนี้ขึ้นมาครับวันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอสมบูรณ์นะครับคุณหมอก็แนะนำให้ทำ J Plasma นะครับผมเพื่อกระชับผิวตรงนี้ที่มันหย่อนคล้อย ให้มัน lean เข้าไปนะครับแล้วก็แนะนำให้ดูดไขมันไปด้วยนะครับทำแล้วเราก็เลยทำทั้ง2อย่างเลย บวกกับตรงนี้ครับผมจะมีปัญหาเรื่องของร่องแก้มนะครับเวลาเราถ่ายรูปนะครับหรือถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยทำให้หน้าดูเหนื่อย คุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำให้เสริมตัวร่องแก้มตรงนี้ด้วยซิลิโคนไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปฉีดบ่อยๆ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์แล้วไม่ชอบนะครับที่เลือก Apex นะครับผมเป็นเพราะว่า J Plasma ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่คลินิกครับที่ใช้เครื่องของแท้เนาะแล้วเราก็เคยไปปรึกษากับหลายๆที่นะครับผมบางที่ก็ไม่มี J Plasma เลย รวมถึงผมเนี่ยเคยเจอประสบการณ์ที่ว่าไปจองแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมารู้ทีหลังว่าคลินิกเขาไม่ได้มี J Plasma นะครับเราก็ต้องเลือกโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้ว่าเขาจะใช้เครื่อง J Plasma ในการที่จะทำให้กับหน้าเราจริงๆไม่ใช่หลับไปแล้วเราไม่รู้ว่าเอาเครื่องอะไรมาทำให้เรานะครับผมก็ไปสืบมาจนทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีเครื่อง J Plasma นะครับเราก็ได้เดินทางเข้ามาปรึกษาที่ Apex ครับที่เลือกคุณหมอสมบูรณ์นะครับก่อนที่จะมาทำกับที่ Apex เนี่ยด้วยความที่เราอยู่กับการศัลยกรรมมานานเพื่อนๆในวงการศัลยกรรมเยอะนะครับเราก็ปรึกษากับเพื่อนๆหลายๆคนคุณหมอสมบูรณ์เนี่ยที่ Apex เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเพื่อนทุกคนก็ confirm เป็นเสียงเดียวกันว่าเก่งมากนะครับคุณหมอถนัดเกี่ยวกับเรื่องโครงหน้านะครับเรื่องคางหรือว่าพวกกระดูกต่างๆ เราก็มองว่าในการทำให้โครงหน้าของเราเนี่ยมันดู masculine มากขึ้นเนี่ยเราควรปรึกษากับหมอที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเกี่ยวกับด้านโครงหน้าโดยเฉพาะครับดูดไขมันต้องที่ Apex เท่านั้นนะครับ